บรรยากาศที่พักบ้านสวนสราลชลครับ ช่วงเช้าประมาณ 7 โมง นี่ฮะ ใครอยากมานั่งแช่ตรงนี้ก็แช่ได้ฮะ ตรงด้านหน้านั้นเป็นที่เล่นน้ำเห็นไหมฮะ ผมพาไปดู กัน มันอยู่ติดกับภูเขานะฮะ จะมีธารน้ำไหลลงมา บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ใครที่อยากจะมาพักผ่อนนะครับ ช่วงพฤศจิกาธันวาครับ เอามาพักที่นี่นะครับ feel เหมือน feel เหมือนพื้น feel เหมือนอะไรนะ เหมือน น้ำ เหมือนมีน้ำตกไหลผ่านนะฮะ แล้วก็อากาศเย็นสบาย แต่ว่ามันจะค่อนข้างเข้ามาลึกนะ เนื่องจากมัน มีความเป็นส่วนตัวสูงครับ เพราะว่าพักได้แค่เต็มที่เนี่ย ตอนนี้ที่ผมมาเนี่ยก็แค่ 30 คน ดูบรรยากาศนะครับ เห็นบรรยากาศไหมครับเห็นบรรยากาศไหมฮะนี่ฮะอากาศสดชื่นมากเลยครับ แล้วก็ เที่ยงเที่ยงหน่อยก็มาเล่นน้ำตรงนี้ได้ครับมีห่วงยางให้ ทางน้ำเนี่ยยาวนะค่อนข้างยาว ที่พักมีทั้งแบบกางเต็นท์นะครับแล้วก็แบบว่า เป็นที่นอนเป็นหลังๆนะฮะ ใครจะกางเต็นท์นอนก็เอาเต็นท์มากางนอนได้นะครับเนี่ยฮะ ไกลจากพื้นที่นะครับเพราะว่าจากถนนใหญ่มานี่ก็ประมาณ 30-40 โลนะฮะ อยู่ในตัวเขานะฮะอยู่ในพื้นที่ภูเขา ติดภูเขา เนี่ย เช้าๆมานั่งถ่ายรูปตรงนี้สวยนะครับในน้ำเย็นสบาย แต่ผมไม่ค่อยชอบน้ำเย็นนะ <laughs> กะว่าเดี๋ยวลงสักประมาณเที่ยงๆน่าจะเล่นได้กำลังดี นี่ก็เป็นอันนี้เป็นที่พักที่ผมพักอยู่ เห็นไหมฮะ ก็เลยไลฟ์ให้ดูครับว่าบรรยากาศมันสวยดีครับ ใครที่มีโอกาสไปก็ ลองมาพักดูนะครับถ้าต้องการแบบ ติดภูเขาหน่อยมีแม่น้ำเย็นๆไหลลงมาจากภูเขานะครับ ที่นี่ก็จะเป็นสามารถตอบโจทย์ได้ครับ ผมจะนั่งนี้ให้ดู เห็นไหมฮะ แค่มุมนี้ก็สวยแล้วนี่ใครมานะครับมาอย่าลืมมาถ่ายรูปนะฮะ รับได้เต็มที่ก็ไม่เกิน30คนนะครับต่อกรุ๊ปนะฮะ เจ้าของก็ใจดีครับ มานอนพักฟังเสียงธรรมชาติน้ำไหลนะครับกลางคืนก็มีเสียงจิ้งหรีดร้อง มีเสียงนกด้วยแต่ผมไม่รู้ว่านกอะไรมันร้อง ได้ยินเสียงน้ำไหมฮะได้ยินเสียงน้ำไหมฮะ ลองฟังเสียงน้ำนะครับพักผ่อนไป ขอบคุณที่เข้ามาลองมาชมนะครับก็ลองชมดูครับเป็นภาพธรรมชาติครับใครอยากดูธรรมชาติก็ลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงผมก็ปิดไลฟ์แล้ว อยากแบ่งปันครับ อยากแบ่งปันให้ดูว่า ธรรมชาติช่วยบำบัดเราครับ เราต้องมาพักผ่อนให้แบบ สงบจิตสงบใจบ้างครับคนที่แบบ มีความเครียดหรือว่ามันเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับ พอมาอยู่นี่แล้วมันก็รู้สึกว่า ปลอดโปร่งครับนะผมก็เลยมองว่าการเป็นการท่องเที่ยวมันก็เป็น อีกอย่างหนึ่งของชีวิตที่เราต้องใช้ในการพักผ่อนอยู่แล้ว มีนกด้วย ตัวอะไรไม่รู้ขาวๆ6 นาทีแล้ว 6 นาทีแล้วผมปิดไลฟ์แล้วกันนะครับไว้ดูต่อไปไว้เดี๋ยว ถ้ามีที่เที่ยวเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่ง ไว้โอกาสหน้ามีไปต่างประเทศ <coughs> ตอนเมื่อวานไลฟ์เขื่อนแล้วเน็ตมันหมดครับผมจะไลฟ์ให้ดูว่าเขื่อน เชี่ยวหลานนะครับมันเป็นยังไงพอไปกลางทางแล้วเน็ตมันตัดเพราะว่า เข้าไปข้างในเขื่อนแล้วเนี่ย กุ้ยหลินเมืองไทยเนี่ยไม่มีสัญญาณเน็ตเลยนะครับหมดเลย ยกเว้นต้องแบบคลื่นแรงๆจริงๆอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรกันแต่ของผมทูไม่มีนะทูเข้าไปประมาณสัก กลางทางแล้วเน็ตหมดเลยครับหลุด นะครับ ใคร AIS อาจจะเข้าไปถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ให้ดูครับนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมลงคลิปไว้ให้ดูว่าผมถ่ายไว้เยอะนะครับคลิปเที่ยว เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับหรือกุ้ยหลินเมืองไทยนะครับ ขอบคุณ5คนนะครับที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณมากครับไว้โอกาสหน้าเรา เข้ามาดูบรรยากาศธรรมชาติใหม่นะครับ ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ